วันนี้ผมจะมาให้คาถาเรียกคนเข้าร้านซื้อขาย เราจะได้ขายของดีๆ นะครับ พอดีเมื่อคืนผมฝันแปลกครับ ฝันว่ามีพระรูปหนึ่งท่านมาบอกว่าถ้าอยากให้คนมีเข้าร้านค้าขายดีๆ เนี่ย ท่านบอกว่าให้ท่องบทนี้ โอม นะมะพะทะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ นะครับ ท่านบอกให้ท่องคาถานี้แล้วลูกค้าจะเข้าร้านดีครับ วันนี้เมื่อคืนผมต้องรีบตื่นมาเลยครับ จากฝัน รีบมาอัดเสียงไว้เลย กันลืมครับ เดี๋ยวจะลองใช้ดูครับว่าท่านบอกคาถานี้จะเป็นผล ได้ผลยังไงบ้าง ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดได้ผลยังไงช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ สวัสดีครับ